Assalamualaikum Salam sejahtera สวัสดีครับ Hello and welcome to KPBL ที วี by ครูพี่บังแอลผู้อังกฤษสุดยอด <laughs> กลับมาอีกแล้ว วันนี้อาจจะดูภูมิฐานดูแปลกไปนิดหนึ่งนะครับเอ่อไม่มีอะไรฮะ คือ <coughs> เหตุผลไม่มีหรอก ผมไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกทำทำอย่างนั้นแหละทำอะไรก็ทำอยากทำอะไรก็ทำสังงั้นละสังงั้นอะมีของเล่นด้วยเอ่ออาจจะดูไม่เข้านาฬิกากับนี้ไม่เข้ากันเลยเนาะ Well, it, uh, they don't really match each other that much. Mm-mm. Uh, and this is my new watch. I have my new watch.
I have my new watch.
I have a new watch. Yeah. I have a new watch. อ่ามีประเด็นหนึ่งครับ ช่วงหลังมาเนี้ยเจอบ่อยมากเลย หลายคนถามมาแล้วก็เอ่อสงสัยทั้งคนนักเรียนทั้งคน คือไปสอนที่ไหนอะไรเงี้ยมันจะมีจะมีประเด็นตรงนี้ ส่วนใหญ่น่าจะสงสัยกัน ประเด็นมันคือ นี่ครับ there is there are แล้วก็ has have ครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ย there is there are ก็แปลว่ามี has have ก็แปลว่ามี เออ แล้วต่างกันไงอ่ะ เออ นั่นสิ ต่างกันไงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน กับ KPBL Sharing KPBL Sharing เอาละครับ There is there are แล้วก็ has have เนี่ยแปลว่ามีทั้งคู่ แต่ว่ามันต่างกันครับ เดี๋ยวจะให้ประโยคตัวอย่างไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวลองเดาๆกันว่า เออเอ่อมันคืออะไรยังไงนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเอ่อสำหรับใครที่เอ่อยังงงๆอยู่อ่ะขอขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อนนิดนึงว่า is กับ are is ใช้ตอนไหน are ใช้ตอนไหน has ใช้ตอนไหน แล้วก็ have ใช้ตอนไหน is ก็คือใช้กับเอกพจน์อะไรที่เป็นของอย่างเดียวเอ่อนะครับ อย่างเดียวคนเดียวสิ่งเดียว ถ้าเป็น are ก็คือหลายอย่างหลายสิ่งหลายคนนะฮะ
Is ก็คือใช้กับเอกพจน์อะไรที่เป็นของอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวคนเดียวสิ่งเดียว ถ้าเป็น are ก็คือหลายอย่างหลายสิ่งหลายคนนะฮะ
Has เหมือนกันครับประเด็นเดียวกันก็คือว่าอย่างเดียวคนเดียว อะไรนะ ตัวเดียวอะไรเงี้ยแต่ have ก็คือว่าหลายสิ่งหลายอย่างหลายคนนะฮะ <coughs> ทีนี้มาดูประโยคตัวอย่างเดี๋ยวจะให้ประโยคตัวอย่างไปดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกยกอย่างละหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวลบอันนี้ไปก่อนดีกว่า จะได้มีพื้นที่การเขียนเยอะหน่อยนะฮะ อุปกรณ์เราอยู่ตรงนี้ เพราะนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากิน จริงๆ อุปกรณ์อุปกรณ์แบ่งปันต่างหากเนาะเออจะได้ให้มันเท่กว่านี้
อ่ะมาดูประโยคแรกครับ
เอาเรื่องของ there is there are ก่อนฮะ There is um เขียนทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันเขียนไม่จุ There is a book on the table หรืออ่ะใช้หลายสิ่งหลายอย่างก็ได้ There are books on the table.
เหม็นเหม็นเหม็น
โอเค ดูประโยคตัวอย่างกันก่อนฮะ There is a book on the table กับอีกหนึ่งประโยค There are books on the table ทั้งคู่เนี่ย ก็คือมันก็แปลว่ามีเหมือนกัน เออจำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเขียนอีกหนึ่งประโยค แล้วดูว่ามันต่างกันอย่างไร
อีกหนึ่งประโยคครับ I uh, I have a new watch หรือว่า um, he has a lot of money อืมโอเค
อีกหนึ่งประโยคตัวอย่าง I have a new watch. I have a new watch หรือ I have a watch ก็ได้ อีกหนึ่งอันก็คือ อะไรนะจำไม่ได้ He has a lot of money. He has a lot of money นะครับอ่ะทีนี้มาดูทีละอัน There is there are เนี่ย เห็นความแตกต่างไหมอ่ะให้เดาสามวินาที แล้วให้ให้ให้เปิดโอกาสให้ให้ให้ ลองคิดเรื่องสามวินาทีว่ามันต่างกันไง
Three, two, one หมดเวลาครับ
มาเล่นเกมโชว์เลยนะ There is there are เนี่ยมันแปลว่ามี แต่ว่ามันไม่แค่พูดลอยๆเฉยๆว่ามีสิ่งของตรงไอ้นั่นอยู่ตรงนี้ไอ้นี่อยู่ตรงนั้นแค่นั้นเอง อย่างเช่น เหมือนประโยคตัวอย่างนี่ไง There is a book on the table ก็คือมีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่บนโต๊ะเท่านั้นเอง กับอีกอันนึงก็คือว่าก็คือต่างกันนิดเดียวก็คือ uh, there are books on the table ก็คือมีมีของสิ่งนั้นอ่ะมีของเอ่อมีหนังสือหลายๆเล่มอยู่บนโต๊ะเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิด has have เนี่ยความหมายของมันก็คือจะมีการแสดงความเป็นเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็คือ I have a new watch หรือ I have a new uh, uh, I have a watch คือมีนาฬิกาใหม่หนึ่งเรือนนะฮะก็คือใครเป็นเจ้าของล่ะ I ไงเป็นเจ้าของ แต่ถ้าอีกอันหนึ่ง he has a lot of money. He has a lot of money คือเขาคนนั้นน่ะมีเงินเยอะมากเลย ซึ่งแล้วใครเป็นเจ้าของเงินก็คือเขาคนนั้นไงนะฮะ has have จะมีความเป็นเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่า there is there are จะไม่มีความเป็นเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง
Has have จะมีความเป็นเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่า there is there are จะไม่มีความเป็นเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง
ก็แค่จะบอกว่ามีสิ่งนั้นอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเองพูดแบบธรรมดาธรรมดานะครับ น่าจะเคลียร์กันเนาะอ่ะ um, he has a lot of money เดี๋ยวอย่างที่บอกเมื่อกี้ has ก็คือใช้กับสิ่งของที่เป็นหนึ่งคนหนึ่งสิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด have ก็คือว่าอะไรที่ใช้กับหลายสิ่งหลายคนก็ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันจะมีกรณียกเว้นเสมอนะฮะจำอย่างนี้ครับ I you we they ใช้ have he she it ใช้ has I you we they have he she it has
I, you, we, they have. He, she, it has.
นะฮะเดี๋ยวจะไม่พูดในส่วนของพื้นฐาน อันนั้นอันนั้นมันพื้นฐานเดี๋ยวลองหาอ่านดูถ้ายังไม่เข้าใจลองถามกันเข้ามาได้นะครับอ่ะนั่นแหละก็เป็นเรื่องราวที่เอามาแบ่งปันกันนะครับ There is there are แล้วก็ Has Have น่าจะเคลียร์กันแล้วนะ อย่าใช้ผิดเชียวนะ
อย่าใช้ผิดเชียวนะ
มีอะไรก็ถามกันเข้ามาได้ครับ และนี่คือ KPBL-Sharing Bye K P B L Sharing.
K B L
พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บังแอล ดับเบิลยู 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 ดอท เค พี บี แอล ดอท เว็บ ดอท คอม.